เชิญรับชมการแสดงจินตลีลา นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สาม เพลงราชาทรงพระเจริญได้เลยค่ะ
กตัญญูตาเหล่าชาวประชากตัญญูตาต่อแผ่นดินไทย กตัญญูตาเทพภูมิพลมหาราชาทรงอยู่ในใจ ด้วยกตัญญูตาขอถวายพระพรราชารัชกาลที่สิบทรงพระเจริญตลอดไป เป็นบุญหนักหนา ประชาไทย โชคดีกว่าใคร ในทั้งโลกา เป็นบุญหนักหนา ประชาไทย พระเจ้าแผ่นดิน ทรงเป็นหลักใจของไทยประชา เป็นบุญหนักหนา ประชาไทย ได้เกิดในใต้ร่มพระบารมี ทุกพระราชาทรงมีพระบุญญาธิการจากราชการพระภูมิพลผู้มี ถึงราชการนี้ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ขอถวายพระพรให้ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริ ญ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพ ซึ่งบัดนี้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้เสด็จขึ้นเป็นเทพเทวดา ถึงเวลาเปลี่ยนผ่านพระผู้นั่งเมือง เป็นพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ คือรัชกาลที่สิบ ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นบุญหนักหนา ประชาไทย ได้เกิดในใต้ร่มพระบารมี สืบสานพระปณิธานขอปฏิญาณทำแต่ความดี ด้วยใจ ที่มั่นภักดี สามัคคีดีไป ด้วยกัน ทุกราชการล้วนรัก ประชา พระกรณียกิจนานาเพื่อประชาชน พระปณิธานสืบสานความดี จากองค์ภูมิ พระภูมิพล พระปณิธานทรงงานอย่างดี เพราะชีวิตนี้ก็เพื่อปวงชน กตัญญูตาเหล่าชาวประชากตัญญูตา ต่อแผ่นดินไทย กตัญญูตาเทพภูมิพลมหาราชาทรงอยู่ในใจ ด้วยกตัญญูตาขอถวายพระพรราชารัชกาลที่สิบทรงพระเจริญตลอดกาล